ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องพรชีวัน เมื่อดาลัดเริ่มงานใหม่กับนัสริต แถมยังรวยอู้ฟู่จนพรชีวาเริ่มผิดสังเกต ในขณะที่คุณภูมิมีความมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว ก็ยินดีที่จะดูแลพรชีวาข้างๆต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ส่วนคุณสรุตก็ยังคงพัวพันกับมัสลินไม่หยุด แถมเอาตัวเองเข้าไปเคลียร์เรื่องหย่าระหว่างมัสลินกับนาวา จนมีเรื่องมีราวสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีก ทางด้านชีวันก็ต้องกลายเป็นตัวกลางคอยเชื่อมใจให้กับความรักของวีนัสกับนพ โดยมีคุณสรุตคอยตามไปทุกที่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ